ทุกคนคงทราบกันดีว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรม โดยสภาพทางภูมิศาสตร์และสภาพอากาศที่เหมาะสมในการทำการเกษตร จึงทำให้ไทยมีรายได้ในแต่ละปีจากการส่งออกผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก โดยรวมแล้วเป็นมูลค่ากว่าหลายล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด และผลไม้ต่างๆ เป็นต้น แต่ในปัจจุบันได้มีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะมีประโยชน์ต่อการแพทย์ และอุตสาหกรรมหลายประเภท ทำให้สามารถสร้างและเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยได้จำนวนมหาศาล พืชชนิดนั้นก็คือ กัญชง หรือเฮมป์ กัญชงเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดจากเอเชียกลาง และได้กระจายพันธุ์ออกไปเป็นวงกว้าง ลำต้นสามารถสูงได้มากกว่า ห้าถึงสิบ เมตร เมื่อเจริญเต็มที่ และมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม ขนาดใบใหญ่ มีสีเขียวอมเหลือง เปลือกลำต้นเหนียวและลอกง่าย มีสารสำคัญเป็นกลุ่มแคนนาบินอยด์ โดยกำหนดปริมาณ ที เอช ซี ในกัญชงต้องไม่เกินร้อยละหนึ่งต่อน้ำหนักแห้ง ซึ่งในประเทศไทย กัญชง หรือเฮมป์ถือว่าเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า กัญชงเป็นพืชที่มีประโยชน์มหาศาล และสามารถใช้ประโยชน์ได้จากทุกส่วน ตั้งแต่เมล็ดไปจนถึงดอกกัญชง ซึ่งประโยชน์ของกัญชงสามารถแบ่งออกตามส่วนต่างๆได้ดังนี้ เมล็ดกัญชง จะแบ่งออกเป็นการใช้เมล็ดกัญชงกับน้ำมันจากเมล็ดกัญชง ในเมล็ดกัญชงมีโปรตีนสูง จึงสามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น โปรตีนเกษตร ผลิตภัณฑ์แป้ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไอศกรีม เนย ส่วนน้ำมันเมล็ดกัญชงนั้นสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะมีโอเมก้าทรีสูง และยังนำมาเป็นส่วนผสมในครีมบำรุงผิว สบู่ แชมพู และครีมนวดผม ส่วนช่อดอกกัญชงจะนำมาสกัดเพื่อให้ได้สาร ซี บี ดี แล้วนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในอุตสาหกรรมยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพร ลำต้นของกัญชงสามารถนำมาผลิตเป็นกระดาษ แกนของต้นกัญชงสามารถมาผลิตเป็นถ่านไม้ เอทานอล เมทานอล และผลิตภัณฑ์ตกแต่งอาคาร รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ และเปลือกของลำต้นกัญชงจะถูกลอกและนำเส้นใยมาแปรรูปเป็นเส้นด้ายและเชือก เพื่อทอและผลิตเป็นผ้าใยกัญชง ทำให้ได้เครื่องนุ่งห่มที่มีคุณสมบัติแข็งแรง ทนทาน จนสามารถนำมาผลิตเป็นชุดเกราะได้ สามารถดูดซับความชื้นได้ดีกว่าผ้าไนลอน อุ่นกว่าผ้าลินิน และระบายอากาศให้ความเย็นสบาย เมื่อสวมใส่ในหน้าร้อน และให้ความอบอุ่นได้ดีในหน้าหนาว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากัญชงนั้นสามารถส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มากมายหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเครื่องอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ และอื่นๆอีกมากมาย ที่สำคัญมีประโยชน์ต่อวงการแพทย์อย่างมากในการนำมาผลิตเป็นยารักษาโรค ปัจจุบัน อย.ได้เสนอกฎกระทรวงการขออนุญาตและอนุญาตผลิตนำเข้าส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า เฉพาะกัญชง ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแล้ว ทั้งนี้เพื่อผลักดันให้กัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ ด้วยเหตุผลเพราะกัญชงมีประโยชน์ต่อหลายอุตสาหกรรมและทางการแพทย์ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเพาะปลูกได้ ยิ่งไปกว่านั้น กัญชงยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรและภาคเอกชน เพื่อส่งเสริม สร้างสรรค์ ต่อยอด พัฒนาประเทศไทยในด้านเกษตรกรรม การแปรรูป และเศรษฐกิจ ให้เจริญก้าวหน้าพร้อมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศได้ในอนาคต